Traffic stop บริเวณเขตพิลบ็อกฮิล เส้นเอนจินอเวนิว Police Officer เสกสรร Start all board under call sign 4L53 Clear for station
A few moments later.
5 minutes later.
2 hours later.
โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากไปเที่ยวแล้วก็อยากเจอเพื่อนโอ้ยเบื่อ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 อยู่บ้านไม่อยากอยู่ติดเรื่อง
Day 4.
何？
4L53 Traffic stop บริเวณเขตพิลบ็อกฮิล เส้นเอนจินอเวนิว มุ่งใต้ครับ ขอ โค้ด 6A ครับ
4 Adam 25 responding. Code 2.
10 10-4
A few moments later.
สวัสดีครับคุณผู้ชายอ๋อขอโทษด้วยครับนี่คุณขอโทษนะครับเมื่อกี้คุณขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับ ถ้าอย่างนั้น ขอดูใบขับขี่หน่อยครับ ครับคุณฮารุนะครับ เดี๋ยวผม จะเขียนใบสั่งให้คุณนะครับสักครู่นะครับ ครับงั้น ขอให้โชคดีนะครับผม
มิสเตอร์ทีตอนนี้เหมือน sheriff จะมี เหตุ shots fire อยู่ที่อู่เฮาดี้
พี่ถ้าเกิดว่ามันเคลียร์นี่คือ ต้องบอกไงนะครับ บอกเหมือนเดิมใช่ไหม
เบื้องต้นมี ชายแก๊งวอริเออร์ชุดหนังแดงถูก
ออกเหตุ traffic stop code 4 ครับ
sheriff ยิงสลบไปหนึ่งนาย
10-4 ครับถ้าเขาไม่ร้องขอ mutual aid เราจะไม่เข้าไปนะครับ
Code 4 นะครับ
รับทราบแจ้งเพื่อทราบ
แจ้ง call sign ตัวเองแล้วก็บอกว่าเหตุ traffic stop code 4
10-4 ครับ ขอบคุณมากครับ
4L 50 53 traffic stop code 4